สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ ตรงกับ วันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันออกพรรษานะครับ ที่จังหวัดหนองคายจะมี งาน งานออกพรรษา มีงาน บั้งไฟพญานาค วันนี้ถือโอกาส เปิด ให้ ท่านที่ มองหาหรือท่านที่ชอบ ในหลวงพ่อต่างๆนะครับ ให้เก็บไว้บูชา ซึ่งมีพระอยู่จำนวนหนึ่งร้อยเก้าองค์นะครับ อย่างเช่นพระ เหรียญนี้นะครับ ครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ ซึ่งออกที่โรงเรียนนครนายกนะครับ อ่า อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ดู อ่า เหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่เหรียญนะครับ หลวงปู่เหรียญ จังหวัดหนองคายนะครับ อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้นะครับ จะเป็น หลวงพ่อเจริญ หนองบัวซอนะครับ เหรียญนี้นะครับ หรือว่าพระครูพิพัฒน์วิทยานิคมนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญปริสุทธโธนะครับ ด้านหลังจะเป็นเขียนว่าปริสุทธโธเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นที่ห้านะครับ ครับผม ดูอีกสัก เหรียญหนึ่งครับ เหรียญนี้ จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ผ่านนะครับ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ครับผม ทั้งหมดนี้มีพระอยู่จำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูปนะครับ เพื่อนๆท่านใดหรือว่าพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ผมเปิดให้บูชา ในราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับท่านใดสนใจติดต่อใต้ คลิป ได้เลยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ